สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองคะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พบกับคุณครูนกยูงนะคะ คุณครูนกยูงมาพบกับเด็กๆในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เป็นนิทานเรื่องมดน้อยรวมพลังค่ะ ตัวละครเอกของเรานะคะ หรือสื่อของเราก็คือมดค่ะนะคะลูกมดแดง มีทั้งหมดหลายตัวเลยทั้งรังเลย เรียกว่าลังอลเวงนะคะ แล้วก็จะมีไข่ด้วยค่ะ เห็นไหมคะมดยกมาทั้งรังเลย แล้วก็ไข่ทั้งรังของมดนั่นเองค่ะนะคะ อยู่มาวันหนึ่งคนไข่คนไข่เสียงเจ้าจิ๋วตะโกนบอกเพื่อน เจ้าจี๊ดพูดขึ้นมาได้ว่า นายรู้ไหม วันนี้นะ รู้สึกแปลกๆ ดินชื้นมากเลย เจ้าจ้อยก็พูดขึ้นมาทันทีว่า ฝนกำลังจะตก เพราะว่าหนวดของเจ้าจ้อยเต้นดึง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 แบบนี้เลย แสดงว่าฝนกำลังจะตก พอเจ้าจ้อยรู้ว่าเมื่อดินมีความชื้นมาก ก็แสดงว่าฝนกำลังจะตก พวกมดกรูกันไปขนไข่ตัวละฟอง ตัวละฟอง รีบขนออกไปไว้ในที่สูง มดทุกตัว มีไข่สีขาวอยู่บนหลัง ตัวละฟอง ตัวละฟอง เดินเรียงกันเป็นแถวอย่างมุ่งมั่น ไม่นานต่อมา ก็มีลมพายุพัดแรงมาก เอาใบไม้เอาดินปลิวขึ้นมา ต้นไม้ก็โยกไปโยกมา โอ้ย แย่แล้วแย่แล้วไม่ไหวแล้ว เจ้าจิ๋วซึ่งตัวเล็กที่สุด แบกไข่ไว้บนหลัง ยืนขาสั่นพับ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 แบบนี้เลยนักเรียนพับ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 แบบนี้เลย เพราะว่าเป็นยังไงคะ เพราะว่าหนักมาก แล้วในทันใดนั้นเอง ลมก็พัดเจ้าจิ๋วตกลงไปในลำธารใกล้ๆ ฝนก็ลงเม็ด หนักๆเม็ดโตๆทำให้น้ำเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น เริ่มท่วมแล้ว ไม่นานต่อมา น้ำก็เต็มพื้นเลย เต็มขังถึงขอนไม้ที่เป็นรังอลเวงเลย แต่มดน้อยจอมพลังทั้งหลาย ก็ขนไข่ใบสุดท้ายออกมาได้ทัน เจ้าจ้อยทำการนับไข่ทันที 1 2 3 4 5 เมื่อนับจนครบแล้ว เจ้าจ้อยพูดขึ้นมาว่า โอ้ไข่หาย ไข่หาย ไข่ไม่ครบ เพื่อนๆ มดทั้งหลายก็พากันคิดคิดคิด ไข่หายไปนะ ไข่หายไปนะ พวกมดก็นึกขึ้นมาได้ว่า เจ้าจิ๋วหายไป แค่พูดขึ้นมาเช่นนั้น พวกมดทั้งหลาย ก็พากันกรูออกไปหาเจ้าจิ๋วทันที เจ้าจิ๋ว เจ้าจิ๋ว เจ้าจิ๋วไปไหน เจ้าจิ๋ว และทันใดนั้นเอง มดทั้งหลายก็หันไปเห็นเจ้าจิ๋วกำลัง ตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำพยายามว่ายน้ำขึ้นมาบนไข่ของไข่ก็ยังอยู่บนหลังของเจ้าจิ๋ว เจ้าจิ๋วซึ่งรักษาไข่เท่าชีวิต มดงานทั้งหลาย ต่างนำใบไม้ไปให้เจ้าจิ๋ว ขึ้นมาจากน้ำและ มดงานทั้งหลายก็ช่วยเจ้าจิ๋วขึ้นมาจากน้ำได้ ไม่นานต่อมาฝนก็หยุดตก ก็มีแสงแดด ส่องมดก็ดีใจ พากันขนไข่ไปที่รังของตัวเอง ที่รังอลเวงใต้ขอนไม้นั่นเอง พากันจับคู่เต้นรำอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้ก็จบแล้วนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าผลสรุปเป็นอย่างไร ผลสรุปก็คือรังรอดจากการน้ำท่วม ไข่ก็รอดจากการน้ำท่วมได้ เพราะด้วยความรักและความสามัคคีในหมู่คณะนั่นเองค่ะทำให้ชีวิตของมดทั้งรัง และไข่ปลอดภัย แล้วเด็กๆล่ะคะ เคยทำอะไรเป็นกลุ่มไหมคะลูก เมื่อเราเปิดเรียนมานะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำงานเป็นกลุ่มร่วมกันนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าจะสำเร็จเหมือนมดน้อยรวมพลังไหมคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะ ให้เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เจอกันในวันเปิดเรียนนะคะ อย่าลืมสวมแมสนะคะลูกพกเจลแอลกอฮอล์ไปล้างมือบ่อยๆนะคะเว้นระยะห่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ